ครับสวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีด พกใบตายนะครับ ของบัคนะครับผม ฟูแท้งนะครับผมด้ามไม้ มีเป็นน็อตยึด3ตัวนะครับน็อตยึดรูปดาว ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับก็ พอดีได้มาแล้วมันมีรอยขนแมวก็เลยเอามา ขัดเงาให้ใหม่นะครับ มันก็จะ เงาขึ้นมาชักเงาขึ้นมานะครับแล้วก็เนียนขึ้นแล้วก็ ยังคงเส้นแนวของเขาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอเราขัดเงาปุ๊บเนี่ยมันก็จะคมขึ้นด้วย อันนี้คมกริบเลยนะครับผม จริงๆรุ่นนี้ก็คมกริบอยู่แล้วนะครับ สวยนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผม เดี๋ยวมันจะเป็นรอยแบบนี้นะครับผมอันนี้ยังไม่ได้ ยังเอาออกยังไม่เต็มที่นะครับผม ก็ผมก็ว่าน่าจะเอาแค่นี้พอแล้ว นะครับผมเงามันก็เงาแวบแล้วนะครับผมสะท้อนแสงแล้วนะครับ เงามากมากกว่านี้มันจะเป็นกระจกแล้วนะครับ แล้วก็ ปัดเนี่ยปัดตรงคมให้ด้วยนะครับ ใช้ตัวเครื่องปัดเงา เนี่ยปัดตรงคมให้ด้วย แล้วก็มาสะบัดกับหนังอีกทีหนึ่งถูกับหนังอีกทีหนึ่งเก็บงานนะครับ โอเคมาลองตัดกันเลยครับไม่เสียเวลานะครับก็มันปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ซองไนลอนธรรมดา เป็นสไตล์ของเขาอยู่แล้วนะครับ จับแค่นี้เลยนะครับ ถ้าต้องการแบบนี้ก็สั่งได้นะครับอันนี้บริการทำให้ฟรีนะครับ ครับผมราคาก็คิดเท่าเดิมนะครับไม่ได้คิดค่าแรงรับหรือชักเงาให้นะครับ ก็ดูแลให้นะครับผม โอเคทำคลิปสั้นๆพอแล้วนะครับ เล่มอื่นๆนี่ขายหมดนะครับผม ขายหมดทุกเล่มนะครับ ก็คอนเซปต์คือไม่เก็บนะครับ ขายหมดถ้าอยากได้ก็ยินดีที่จะขายให้นะครับ คมกริบทุกเล่มเลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นโคลัมเบียนะครับสวยนะครับ ของแท้นะครับอันนี้บัค ผลิตที่จีนนะครับบัค110ล็อกหลังนะครับด้านท้ายด้าม ตัวล็อกเขานะครับ มีซองหนังมาให้ด้วย อันนี้โค้นะครับโค้นี่ก็หายากละ ทรงแนวทันสมัยนะครับผม ด้ามสวยครับ ใบสวยนะครับผม มีโลโก้มาชัดเจนนะครับ สวยครับ นี่ผลิตที่จีนหมดเลยนะครับ อันนี้พอลฟอร์ด พอลฟอร์ดเนี่ยมิสเตอร์พอลเนี่ยเขาเป็น มิสเตอร์ที่เขาออกแบบพวกมีด tactical มีด combat นะครับผม ต่อสู้ระยะประชิดอะไรพวกนี้นะครับผม ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่เขาออกแบบ มีดให้แลมโบ้นะครับ หนังแลมโบ้นะครับผม ก็อารมณ์ประมาณนี้เลย ก็จะเขียนเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ แนวก็จะเป็นทันสมัยนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ สวยคมกริบนะครับ เห็นแบบนี้นะครับผม แข็งแรงอึดถึกอึดถึกนะครับผม นะมีร่องจุดไฟด้วยนะครับ รุ่นนี้ ใบหนาปึ๊กนะครับ พวกนี้ รุ่นพวกนี้ก็ ทรงแนวทันสมัยนะครับ ก็ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ พอเขียนอย่างนี้นะครับผมพอแล้วก็ฟอสนะครับผม โอเค อันนี้ระบุไว้ D2 นะครับอันนี้แข็งนะครับ แข็งแล้วก็หนาด้วย โอเค สนใจยังไงทักมาครับ มาพร้อมซองแบบนี้นะครับ ซองไข่เด็กแล้วก็มีที่สอดตัวเข็มทิศกับแท่งจุดไฟอยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้พิเศษอีก มันจะมี เป็นแท่งเหล็กรับมีดนะครับผม เปิดไงเนี่ยอ๋อเปิดนี้ นะครับผม ก็ออกแบบได้แนวทันสมัยครับ ใครเห็นแล้วสะดุดตาชื่นชอบก็ทักมานะครับผม ราคา ใช้ได้อยู่นะครับ ราคา ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป คุ้มค่าราคาครับ พวกนี้คมคมหมดเลยนะครับผม โคลอมเบียล็อกหลังนะครับผม สวยนะครับ ไม้แท้นะครับ โอเค บัคนะครับ บัครุ่นนี้ก็ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ก็ผมมีเรื่อยๆครับ คมอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรครับบัค แต่เดี๋ยวถ้าเล่มไหนมาแล้วมันฝืดๆเนี่ย ผมก็จะ ถูกระหนังให้นะครับผม ให้มันลื่นๆนะครับ ตอนเฉือนปาด อะไรพวกนี้นะครับอ่ะมาพอฟอส สักนิดหนึ่ง จับถนัดมือดีมากนะครับผม เข้ามือมีร่องเข้าอุ้งมือพอดีนะครับ นิ้วเนื้อเข้าร่องหมดนะครับ อันนี้ก็จะดุดุหนักๆเลยนะครับ หนาปักเลยนะครับผม น่าจะเกือบ6 มิลนะครับผม มีหยักที่โคนนะครับ รูปม้าสวยงามนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ ตัวนี้ ราคาก็ สูงอยู่นะครับ โอเค ถ้าใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลยนะครับ หายากนะครับผม โอ้ย แต่ตรงนี้ถ้าไปโดนมันก็จะฝืดๆหน่อยนะครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ปัญหา ถ้าต้องการให้มันลื่นกว่านี้เดี๋ยวเรา จัดการให้เพิ่มได้ ไม่ใช่ปัญหานะครับ สวยนะครับ จับเป็น2จังหวะ โอเค ใครหาอยู่ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะลง ตัวที่ Facebook YouTube Instagram X Tweet อะไรพวกนี้นะครับ ก็ทักไว้แล้วเดี๋ยวส่งคลิปส่งงานลูกค้าด้วยนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับที่ส่งตัวเดียว ครับผมมีเจ้าของแล้วแต่ว่ามีได้เรื่อยๆครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ขัดเงานี้ได้นะครับ บริการให้ฟรีนะครับ มันจะเกือบเกือบกระจกนะครับผมแต่ผมไม่ได้มีจุดประสงค์ให้เป็นกระจกนะครับ ให้ยังคงเส้นไว้เหมือนเดิมนะครับ คงลายที่เขา ขึ้นรูปมาเนี่ยเห็นไหมครับยังมีแนวของมันอยู่ ไม่ได้ ขัดจนเป็นกระจกนะครับผม โอเค หยุดรูปนี้ไว้แล้วกันนะครับ สนใจยังไงเล่มไหนยังไงก็ทักมานะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ